ครับผม มื่อนี้ก็มาพอกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าครับเอาพี่น้องน้ำอ่างมาแล้วครับผม นี่เหียสองเซนเลยพี่น้องบัดนี้มาหาปลารดครับผมมาหาปลารดปลาขาวน้อยครับผม มื่อนี้มาล่าปลาน้อยคือเพื่อนวานด้วยกันครับมาเหียสองเซนด้วยกันครับผม เดี๋ยวมาวัดใจกันมื่อนี้มาวัดใจ ยอดปลารดครับผม อ่า
มาเลยมาเลยนะครับ
โอ้ถึงแหแล้วอะ
ไม่ถึงหรอก ก็ดึงหน่อยมันจะสายหรอก
สามเซนอยู่ทั้งเซนฮะสามเซนอยู่ทั้ง งั้นก็แต่งรถเอารถมานี่ก็ได้ โอ้โหมึงแหป่าน้อยติดแหแล้วดีเลย กูยืมทั้งป่าอย่างกับกูทั้งทั้ง อืมมาแล้วปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อยมาแล้วปลาขาวน้อยมาแล้ว เบิ่ง
เอาได้หน่อวานด้วยนะเอาเขากลับบ้านนาน
นี่ปลาขาวน้อยครับผม อ้าวนี่ นี่ครับปลาขาวน้อยกำลังทอดเสียบๆครับผม นี่ นี่เป็นไง เสียงรถนี่ อ่า อู้นี่มากินมาหลายตัวตัวนี่ อืม ตัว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  โอ้ชาเล็กกับหมาหลายตัวอยู่ดิเห็นวางสั้นได้ก็ได้ เอ้า เย็บใส่คู่ถัง
วัดนั้นแหละ
ครับเดี๋ยวผมจะไปดูอยู่ครับ
นะ
เดี๋ยวผมจะไปดูอยู่
เขากลับบ้านนานแล้วนะ
เดี๋ยวหนำจักฉาก่อนครับ เดี๋ยวไปดูอีก
ไปไปยังไงเนี่ย
ต้องไปไกลๆเนาะ อ่ะคนเฒ่าบอกว่าไกลบ้านให้ไกลๆ ไกลๆไกลๆ บ่ไป ขึ้นไหม เห็นไหม เออ ไปไงขึ้นมันก็ดีเลย จะได้ได้เอาแหห่างมาได้
โอ้ยมาดูเขาเฉยๆ คนชอบดูเนาะ มานี่เร็วก็เลยเฉลิมมาดูเขา
หัวมา
กี่โมงเนี่ย
พี่น้องกันเลยหากินหน่อย
เมียละฉันไม่ได้คิดมันคิดนี่เนาะยังมันเยอะ เขาเป็นไร มันคิดว่ามันจะมีตลอดนี่ เดือนสองก็ไปกลับมาหายหมดเลยเนาะ
คนขาเดียวไม่ต้องไม่ต้องไปทำไหมน่ะ
เออ นั่งเฉยๆเดี๋ยวก็ขึ้น
มันไหนลง มันก็ลงปลาวันจูดไปนะวันนี้
เออลงอ่ะไปลงกับเขา ไปหวานแหฝั่งเนาะ
ได้ไหม จะเทียนเหลืองโอ้เป็นสามเทียนสี่เทียน
หาง เรามาหวานไปนั่น
ปลาอะไร ปลาดินปลาดินลูกใหญ่ปลาอะไรก็
เอาปลาไม่ได้
แค่แค่ประเทศ ปลาหมอทำปลาเนาะ ไม่ คืนนี้ฉันโม โมออกมาหรอก เพราะมีหมงไว้ปลา
แหดี
คนเต่าบอกพอแล้วเนาะบอกเอาไปแล้วไปปลาตุ่งก็หมอ
เดี๋ยวไปใหม่แล้ววันนี้ก่อน
เอาเลยครับ ด้านนอกก็มี น้ำมันมาแรงๆค่อยขาย
มันก็เป็นดีด้วย
ครับปลารดพี่น้อง นี่ครับปลารด
ด้านนอกก็มีปลา
ติดแหสองเซนครับผม
ไปนั่นได้ประมาณ
อ่าเก็บบัดนี้
ไว้ไม่ได้เป็นรอยหัววะ
ปลารดอุ้ย
ป่านี่แหละ งานเงียบๆแต่ไปหวานโอ้เต็มเลยแต่นี่แหละ
มาแล้วตัวเล็กมันหมันละ
ด้านนอกก็มีป่า
กับแหสองเซน ติดมาเป็นร้อยอ่ะ
ไม่ได้หวานยาม น้ำมันแรง ผักนี้
อืมเห็นตัวนี้หาหน่อย นี่มาเบิดได้สองตัวสามตัวคน
หนาวมาลองดูก็ถึงเฮ็ดอ่ะ เออ อะไรหรอ อันลูกอุ้มเลย
นี่หอดปลาหมอ
อย่างเดียว
หาง
ฟังยังไหม
ร้อนจีแล้วทุกเสียง
ตัวนึง นี่ติดหลายตัวเติบเลย
พร้อมแล้วไหม
ที่มองหาป่าไม่เห็นตาบอดที
เส้นครึ่งสองเส้นพอดีว่ะเอาเนาะ
อืม
เส้นเอาไปถึงรถ
อืม
เลย
ขี้ขี้ขี้
ไม่ได้ซื้อบัตรหรอก
บ่มีบัตรดอกเนาะ
จะเต้นแหละ ไม่มีบัตรหรอก
บ่มีบัตร
เต้นเต้น
ใช่ละ
ว่าให้เป็นร้อยชาเดียวอ่ะ กดด้านเลย โอ้ยอื่นก็ด้วยนะ
ยืนในกลาง
ขาบดีอยู่
ยืนในกลาง
นี่มีสะดุ้ง
รอรอนี่แหละ
มันก็อยู่ตลอดนี่เนาะ ตอนหวานไปไกลๆมันมีป่ากันไหนบ่ติดอ่ะ
เนี่ย
ติดอยู่ตรงนี้ คืนนี้เราต้องมาเอาปลาไปใส่ถังน้ำแข็งสักร้อยโลเนาะ
ลอยเลยนี่
ถ้ามันขึ้นได้จริงเดี๋ยวน้องพี่ใหม่
ได้แล้ว
ไปไหนล่ะ
ไปก็ไม้นี่นะบอม
ปลาลดปลาลดปลาลดมาเร็ว ปลาลดอ่างครับผม บู สุดยอดสุดยอดมาตัวที่สอง หมาน
นะบอกไม่ทันเลย
อืม นะตัวใหญ่มันปลาลด บอกว่า อย่าหัดเนี่ยหมานละ
ไปฟังนู้น
ลำแล้วก็มีก้อนหัวก็ดี
โอ้
เออนี่แหละ
เอ็ด เอารองเท้าใคร เดี๋ยวตกกิ่งตรงน้ำด้วย เลยลง
รองเท้า
ไหนแผลหวานเลย โอ้ เออ แผลไม่หวาน
นั่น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 
ปลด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 
ปลาลด
บอกแล้ว
อะไรครับปลาลดอีกแล้ว
ไอ้ก่อนลงเด้อลืมเด้อ
ที่ออกตานี่แหละ
หางมองไง
โอ้โหเรียบร้อยนู่นน่ะกระโดดเก่งนู่นน่ะ
เอาไปไกลมาเลยเดี๋ยวกระโดดลงโอ
โอ้ยน้ำมันหลาย้พูด
ย
โคตรเก่งน่ะปลาลด
น้ำหลายพูด
แม่หมันเนาะ แม่หมัน
โอ้อันนี้หลายตัว
กำลังทอดเลย
เออ
กำลังทอดเลย
โอ้
ตาขาวหน่อย อืม
ฉันต้ม ฉันฉันหวานมันวางมันเที่ยงฉันต้ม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 เขาแล้วก็ไปอยู่บองเดียวฉันก็ฉันก็เทลง
ยังมีงานศพนี่
งานศพ
แต่ฉันได้อยู่
กระเป๋าวันไหนรู้นี่
ฉันได้ เนี่ยมีแต่รุ่นเขียนตัว
อืม
ที่เขียนไป เขาเรียกอะไรเนี่ย ทำเลย จวด ที่ของกวดน้ำมันนายขึ้นมาผม โยนลงไม่รู้เนี่ย
หวานยาวจากนี่ไปนี่พอดี
ครับ
เนาะ
ปากกดต้องขึ้นมาแล้ว
หวานยาวมันติดกันแนวนี่ไม่ได้ไปถูกตรงมุนดา
ให้ไปไปชนมุมนุ่นเนาะ
เออ มันไปข้างมุมมันตีแรงโพด นั่นนั่นนั่น
ไอ้ปลามันเข้ามาจักหน่อยก็ เดี๋ยวออกมาได้แหละไอ้ปลากระโดดก่อน
ปากกดดึงกดบอก กดบรูเรียงโยนลงไป ไป
เต็มเหียครับพี่น้อง หือ
ใส่บาพาดเลย
ปลารดด้วย
นั่นนั่นรุดไปตัวนึง
โอ้แหละแหละปลารดนั่นแหละ
นี่
รุดไปข้างล่างแล้ว
มันไปยังไงเหรอ
มูหูแล้ว
พอสองแกเดินมาขามมาตรงนี้แล้ว
รุดได้ถัง
บัวน่ะแกวิ่งมาตรงนั้นน่ะ
มันออกจากเห
นี่
เออ
ไม่คือไวใช่ปะ
มาเลยวะมาผมเลยวะ เดี๋ยวมันจมอยู่นี่โอ้ เห็นยังนะ
ปลารดอีกแล้ว
ปลารดเนี่ย รถดาป่ากันมา
ปลารดอีกแล้ว เบิ้ง มาอีกแล้ว
ปลาตัวนึง พาดบาพาดบาแล้วเขาทิ้งเหยียบไว้ โอ้พาดมาข้างหลังอ่ะ
นี่งี้นะนี่คุณเถอะ
เดี๋ยวก็เงยขึ้น ให้มัน
อ๋อ
เออเนี่ยสลัดเอานี่ออกก่อน เออนี่นะเออนี่นะ เงยขึ้นกุ้งกุ้งอะไรเนาะเออ ไปหลายตัวแล้วเนี่ยนะ
นี่ ไล่เบิ้งไหม
โอ้เนี่ยมันเก็บถึงไปหลายตัวแล้ว อ๋อรถรถรถอะไรตัว
นี่เจ็บตัวออกตาเหี้ยเหรอ
รูดไปหลายตัวแล้วเนี่ย ว่าสลัดด้วย
กลางตีนปลาหมอหน่อย อืม อืม มีทางไหนเบิดยัง
นั่นนี่นั่นสองตัว
จะได้เวลาแล้วแป๊บเดียว
เนี่ยตัวนึง
บ่ได้ปลาลดวะ
ตกแล้วตัวนึง
นู่นตกแล้ว ขาวหน่อยเพื่อนเลย
สองเส้นครึ่ง
ไอ้เครื่อง
อยู่ไหน
โอ้ยบ้าไปมันวะ
มาดอก
ว่าแกจะเก็บเบิดพอดีลงไปมันมาพอดีเลย
เนียนครับ
นี่ฮะย้ายผีมาเนี่ย
เหตุที่มา
ที่ โอ้เดี๋ยวเงี้ยผีมาแล้ว
แหล่มุมนั้นยังไม่ได้วานนึง มุมที่มึงขึ้นมามันจะพัก
<coughs>
ตอนนั้นมานั่นตัวประมาณวันนี้จ้ะ
วางน้ำนะถึง
เอาไว้อะไปรถเนี่ย
สองเลย
สอง
เฮ้ยปลดเลย
สาม สามไม่สองอ่ะ
นะครับปลดออกกัน
แหแกมีแต่อย่างใหญ่เว้ยแหแก
ใครเหียพี่ มีแต่สิบสองศอกสิบสามศอก
อันนี้แหที่แกซื้อเนี่ย
เออนี่เหียซื้อพันกว่าบาทอันนี้
อันนั้นเหรอ
อันนั้นก็พันกว่าบาท
มันตรวจไหมวะ มันเคยได้ไข่มุกมาได้เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ไปตาม ระวัง นิดหน่อยไปดื้อ
เมื่อกี้เอ้ย ยืนบังเดี๋ยวไปเมื่อกี้ โอ้ยมันลืมไปนึกว่าตะลุงบ่อนะแล้วก็เขายึดคิดจังครับ
เอาตัวเดี๋ยวมันจะวิ่งหนีเนี่ย ต่อ เออ กัดมือเด้ มันจับมันกัดเด้
ทำไมครับ ทำไมครับ
รถที่ตัวเนี่ย
ทำไมครับ พี่ขายแม่
วิ่งไปวิ่งมา เออทำงานเลย เออโต๊ะ
เออ
ว่าที่ได้มันยากตัว
ตะคุบตะคุบ
โต๊ะอยู่ว่าเนี่ยโต๊ะอยู่แล้ว
เล่นโต๊ะอีกแล้วนี่
เห็นไหนพอมายืนหวานได้หรอก
จ้ะ
เห็นไหนพอมายืนหวาน
มันดี
เออเอาไปเอาง่ายก็
หมดดูหมดไหม
จ้าข้างล่างเออเรื่อยมา
คิดไปเป็นหลังได้
หอยหนีกันเดี๋ยวจะเหยียบปาก
ไม่ได้เกี่ยวที่ปลาเนี่ย ได้
ไป บัวลง
อ่อนหัว
บัวลง
มันเหลือ
บ่ให้ลง
เหลือ มัน เหลืออีก
บ่ให้ลง นั่งอยู่นั่นแหละบ่ต้องลง
ปลาไม่เข้า ลาปลา
ลงมาทำไม
ไม่มีเขา
บุญน่ะเล่นน่ะ
ดูสับปลาตอน ห้า
<laughs> น้องก็จะเอาตัวใหญ่
ปลาหนึ่ง ปลาหนึ่ง
ตำแยงหลายขาเลยที่ตาย
แต่หมอบ่ให้จับดอกเดี๋ยวตำมือ
หมอหมอตำมือด้วย
ตำเจ็บเทะ
มาที่นี่มาโลคอยโลโล
สั่น ลูกไปโดนกูเหรอ มันชอบกินสีที่นอนสีสีแดง ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ตัวใหญ่มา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 เอาโดดมามาตักขึ้นเร็วเร็วเลย ตับแม่งอยู่ มาเราจับเองจับเอง จับ
การบ้านแผล เออแกใส่ให้บางให้เก้าสูงเลยให้บางลงขึ้นบ้าน
ตัวน้อย น้ำก่อน ชอบจับ นั่นน่ะนะ
นี่มันแห้งนาที
ลูกเอ๋
มันรถ
นี่นี่ที่นี่
เฮ้ยเฮ้ยฟันให้เราจับด้วย ฟันให้เรา ฟัน
ไหลเลยตามตามฮอดไก่หรอกก่อน
จับเลยนะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปด้วย ตามกัน
โอ้
เล่นมาอยู่
ไป
บ่ตำซะ
เนี่ย
เอาบ่ตำนิดหน่อยเนาะ ตำคนใหญ่นี่ก็แค่
คนใหญ่นี่ตำยังเจ็บ